คำว่าพระอำนาจในหมวดอื่นๆทั้งหมดเนี่ยเป็นพระอำนาจที่อยู่ตาม เป็นอะไรเราจะเรียกว่าอะไรเป็นประเพณีการปกครองที่จะทรงโปรดเกล้าโดยที่มี
อืม
กลไกต่างๆในเขียนมาว่า เป็นอย่างไรอย่างเช่นการออกพระราชกำหนดพระราชทรงไว้ซึ่ง พระราชอำนาจในการตราพระราชกฤษฎีกาโดยไม่ขัดต่อกฎหมายอย่างเงี้ยมาตรา175อันนี้ก็คือครม.เป็นคนทูลเกล้านายกก็เป็นคนรับผิดชอบคือ
อืม
หัวใจของมันอยู่ที่มาตรา182นะฮะ บทกฎหมายพระราชหัตถเลขาและพระบรมราชโองการเกี่ยวกับราชการแผ่นดินต้องมีรัฐมนตรีลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ เว้นแต่มีบทบัญญัติ ไว้เป็นอย่างอื่นในรัฐธรรมนูญ
ครับ
อันนี้คือหัวใจของระบอบประชาธิปไตย
อืม
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คือรัฐมนตรีเป็นผู้รับผิดชอบ ใช่ไหมรัฐมนตรีเป็นผู้รับผิดชอบแล้วก็ผู้ลงนามรับสนองเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมด ทีนี้ประเด็นก็คือว่า แล้วมาขวางกันทำไม ผมงง แถครับ เจตนาแถ ทั้งหมดนี่เจตนาแถ
แถบเพื่อไม่รับร่าง
เพื่อที่จะคว่ำโดยอ้างว่าเฮ้ยคุณจะไปแก้พระราชอำนาจ
เออ
มันมีตรงไหนให้แก้ ผมบอกจริงๆมันมีใครเขาแก้แต่เขาจะแก้คุณสมบัติเรื่องรัฐมนตรีเรื่องนายกอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่าเออเออ องค์กรอิสระใช่ไหมคุณสมบัติ
เขาจะแก้คุณสมบัติเรื่ององค์อิสระแล้วก็รวมถึง
อืม ที่มานายกด้วยไหม
ที่มาสว
อ๋อ
คุณ นี่นะฮะ คุณ เดี๋ยวนะผมขออ่านชื่อชัดๆหน่อย คุณประสิทธิ์ปทุมมาลักษณ์ บอกว่า พระราชอำนาจของมหากษัตริย์เนี่ยที่กระจัดกระจายในหมวดอื่นขอให้คงไว้ แล้วมาตราเนี่ย269 272 279ก็ขอให้คงไว้ยังมีผลบังคับใช้ได้ต่อไป
ครับ
เดี๋ยวมีอีกคนหนึ่งใครนะพูดถึงพระอำนาจก็อยู่ในเนี่ยไม่ได้อยู่แค่ในหมวด1หมวด2คุณสมชายแสวงการ
อืม
บทเฉพาะกาลก็มีอะไรเงี้ย ทำนองเนี้ย มี38มาตรา เดี๋ยว มีอีก ใครวะบอกในบทเฉพาะกาลก็มี บทเฉพาะกาลคืออะไร บทเฉพาะกาลคือมาตรา269 272 269คือบทที่แต่งตั้งวุฒิสมาชิก
สว5 ปีแล้วฮะ <laughs> ว่าแล้ว
โทษนะฮะ269ในวาระเริ่มแรก ให้วุฒิสภาประกอบด้วย สมาชิกจำนวน250คนซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งตามที่คสช.ถวายคำแนะนำ อันนี้คุณอ้างว่าเป็นพระราชอำนาจ แล้วบอกว่าห้ามแก้ เฮ้ย
อันนี้คือ5 ปีมันก็หมดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็เดี๋ยวมันก็จะหมดไงเขาบอกว่าเขาจะห้ามแก้เขาให้คุณอยู่จนครบ5 ปีเขาบอกนี่เป็นพระราชอำนาจห้ามแก้
เออ เออเออ อ่ะ
272อีก
อืม
272นี่แถมมาอีกนะ
อ่า
2ก็คือบทเรื่องนายกไง
อืมอืม
279คือไอ้บทเฉพาะกาลที่มันคุ้มครองประกาศคำสั่งของคสช.ไง
อ่าอ่า อ่า
อ้าปากเห็นเรื่องไก่เลย ทั้งหมดนี้เนี่ยนะฮะผมบอกว่าอันที่หนึ่ง นะฮะ มันเป็นเรื่องพระราชอำนาจที่มีเป็น เราเรียกว่า เป็น พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งเรื่องนี้เพราะว่าสัตว์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจต่างๆที่เขียนในมาตราต่างๆเหล่านี้เนี่ย เป็นสิ่งที่มีประกอบมีองค์ประกอบที่เขาเขียนประกอบไว้ทั้งหมดอย่างเช่นทรงแต่งตั้ง
อืม
องค์กรอิสระทรงแต่งตั้ง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือทรงแต่งตั้งกสม.อย่างเงี้ย
อืม
ในองค์ประกอบต่างๆนั้นเนี่ยนะฮะ เขาแก้ได้ แล้วก็ กลับไปให้ ทูลเกล้าไปให้ทรงโปรดเกล้าอยู่ดี
อ่า
ไม่มีใครเขาเอาคำว่าพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งออกไปหรอก
อืม
เนี่ยแต่เขาจะแก้องค์ประกอบสมมติเช่นเราจะบอกว่าการแต่งตั้งกสม.ที่บอกให้ประธานวุฒิสภาเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการเราอาจจะบอกว่าแก้ก็ได้ เอาสภาผู้แทนราษฎรมาสรรหากสม.เลย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อ้าวเฮ้ยแล้วเอาประธานรัฐสภาเป็นผู้รับสนองอย่างเงี้ย ทำไมทำให้ได้ก็ นะอันเนี้ย คือ เขาล็อกเขาต้องการล็อก หรือเปล่า
อืม
ผมว่าเขาไม่ได้ต้องการล็อกเขาต้องการตีรวน เขาต้องการตีรวน นะเพราะฉะนั้นเราจับตาดูให้ดีเนี่ยขั้นที่หนึ่งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเคยพูดไปแล้ว ฟังคำวินิจฉัยของมีชัยฟังคำชี้แจงของพวกมีชัยพวกอุดมรัตน์อมฤตบวรศักดิ์แล้วสมคิดอย่างเงี้ยเนี่ย
บวรศักดิ์ อ่า อ่า
แล้วศาลรัฐธรรมนูญจะตีตกไหม ถ้าศาลรัฐธรรมนูญไม่ตีตกบอกว่าอ๋อมันแก้หมวดหนึ่งหมวดสองมันไม่แก้หมวดหนึ่งหมวดสองอยู่แล้ว ถือว่าไม่แก้ทั้งฉบับแล้ว
อ่า
หรือศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่า อะไรอาจจะตีความก้าวหน้าก็ได้แต่สรุปแล้ว มาถึงสว ยังคว่ำอีกเพราะสวมันต้องใช้84คน
ครับ
ถ้าถึงวาระสามเนี่ยสวคว่ำ เตรียมรองเท้าไว้ป่ะ คราวนี้คอฝอมาเลยนะเชิญนะ
เออ
เนี่ยผมว่าคน เอามาอีกเอาคอฝอมาทั้งประเทศเลยนะ
อ่า
นะ อยากไหม ผมคิดว่า <coughs> มันเป็นโอกาส ที่แบบว่าคุณคิดได้ใหม่นะ มันยังมีเวลาอีกหลายวันถ้าสวอยากคว่ำด้วยการตีรวนแบบนี้นะใช่ไหมด้วยคว่ำด้วยการตีรวนแบบนี้เนี่ยนะ
อืม
ก็ ลองดูนะผมคิดว่ามันเป็นเงื่อนไขที่แบบว่าถ้าไม่งั้นเนี่ยคุณเรียกม็อบนะ
อืม
ความแก้รัฐธรรมนูญแบบนี้นะ ฮะ ครูหยีเอามาหนึ่งลายละแต่ว่าพวกที่อภิปรายไม่ใช่แค่ครูหยี
ครับ
ผมไล่ได้หมดเลยเนี่ยมันจะมี นี่นะมันจะมีสิงห์ศึกสิงห์ไพรเป็นคนนำหน้ามา
นั่นรองประธานวุฒิอันนั้นนะอืม
มีดนัยมีชูเวศพงเอกดนัยมีชูเวศอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ไปอ้าง38มาตรากูดูนะก็มีคนที่แบบว่า ตัวสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยประสิทธิ์ปทุมมาลักษณ์เสรีสุวรรณพานนท์สมชายแสวงการคำนูนสิทธิสมาน เห็นไหม
พวกนี้ถ้าลงเลือกตั้งนี่ ในระบบเลือกตั้งนะไม่ใช่แต่งตั้งนะ
ดาหน้ามาเลยนะ
<laughs> ไม่ได้
เอาแล้วใครว่าเขาไม่ลงเลือกเขาไม่ได้ลงเลือกตั้งนะแต่พอรังสิมันต์โรมอภิปรายเขาบอกว่า
เออ
มากเกินไปแล้ว คุณกิติศักดิ์รัตน
อืมอืม
วราหะลุกขึ้นมาประท้วงคุณรังสิมันต์โรมตอนอภิปรายวันนั้น มากเกินไปแล้วแตะสถาบันจนเลือกตั้งแพ้ทุกคราว ถ้าอยากทำเรื่องสถาบันให้ไปทำตอนหาเสียงจบไหมฮั่นแน่ ให้ตัวเองหาเสียงมาเหรอ <laughs> เนี่ย
อ่ะรอดูพี่ถึก
อันนี้คือเงื่อนไขนะ
อืม
คือเงื่อนไขที่เขาอยู่ดีไม่ว่าดี ผมงงมากเลยไม่รู้เรื่องอะไรที่มาคว่ำคือคำพูดที่มันลอยเนี่ยคำว่าพระราชอำนาจเนี่ยมาดูเหมือนหลอกตาคน แต่จริงๆไม่ใช่อย่างน้อยไม่มีใครเขาแก้คำว่าพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งแต่เขาจะแก้เงื่อนไขอื่นคุณไม่ยอมให้แก้
อืม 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 กลัวหลุดจากตำแหน่งหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้กล่าวหานะตั้งข้อสังเกต
ไม่ฮะผมว่ามันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นอีก
เออโอเค
ตีรวนหนักครับ